สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้โบจะมาพูดถึงวิธีการใช้งาน MetaMask แบบ Basic ให้เพื่อนๆ มือใหม่ชมกันนะครับ เริ่มแรกเลยก็คือ Wallet MetaMask นั้นจะสามารถสร้าง Wallet เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่ง Wallet ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้น มันจะเป็นการสร้าง private key ขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่ง private key นั้นๆจะถูกเก็บไว้ใน seed เดียวของเรานะครับ แปลว่าถ้าหากว่า seed เราหลุดเงินในทุก private key ของเราก็จะมีสิทธิ์หาย แต่ถ้าหากว่า private key ตัวนั้นๆของเราหลุด แปลว่า wallet นั้นๆของเราจะโดนแฮ็กเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามไม่ควรมีอะไรหายนะครับ อันนี้ก็คือขอเตือนเอาไว้นะฮะ เริ่มแรกเลยก็คือเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้เพื่อ create account แล้วก็พิมพ์ว่า yo yo 1 ได้นะครับ อันนี้ล้อเล่นนะ จะพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าอันนี้เป็นอีก wallet ของเรานั่นเองนะครับ และสามารถกดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ และหากเพื่อนๆเนี่ยอยากจะล็อก MetaMask นะครับ เช่นไปนอนหรือว่าจะออกไปเที่ยวแต่ไม่อยากปิดคอมเนี่ย ก็สามารถกดล็อกตรงนี้เอาไว้ได้ หรือว่าบางครั้งมีเพื่อนมาที่ห้องแล้วแบบเราจะเข้าห้องน้ำเราไม่ค่อยไว้ใจคนไม่สนิทเนี่ยเราก็สามารถกดล็อกเอาไว้ก่อนได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์รหัสลงไปเนาะ เนี่ยพอเราพิมพ์รหัสลงไปปุ๊บ เราก็จะสามารถกลับเข้ามาใน wallet ของเราได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณลืมรหัสเนี่ย สิ่งเดียวที่คุณจะสามารถทำได้เพื่อเข้ารหัสใหม่ก็คือต้องกรอก seed phrase ลงไปนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆ และนั่นคืออีกหนึ่งสาเหตุทำไมโบถึงอยากจะให้ทุกคนใช้ Ledger นะครับ เพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆใช้ Ledger เนี่ย คุณสามารถกด connect hardware wallet ตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมาสนว่าไอ้ seed ของ wallet ที่คุณสร้างนั้นมันคืออะไรนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเงินคุณจะไปอยู่บน seed ของ hardware wallet นั่นเอง และคุณจะไม่เคยกรอก hardware wallet ที่ไหนเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ย hardware wallet ที่ทาง MetaMask รองรับก็จะมี Ledger มี Trezor แล้วก็มี Lattice นะครับ ส่วนเจ้า QR Code Base เนี่ยก็จะเป็น wallet ชนิดอื่นๆ ซึ่งโบเนี่ยยังไม่เคยใช้ของ SafePal ทีนะครับ แต่ว่าโบเนี่ยหลักๆจะใช้เป็นของ Ledger X เนาะ นั่นก็เป็น basic สั้นๆนะครับ เดี๋ยวโบจะสอน in depth อีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการเชื่อมต่อ hardware wallet เข้ากับเจ้า wallet MetaMask เนาะ สิ่งแรกที่เราต้องทราบเลยก็คือ wallet address MetaMask ของเราสามารถ copy ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถนำไป paste ที่ไหนก็ได้ ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้มีความเสี่ยงขนาดนั้นนะครับ ถ้าหากถูกเปิดเผยมันเหมือนกับเลขบัญชีธนาคารเราเฉยๆนะครับ แน่นอนว่าโอเค การที่คุณเอาเลขบัญชีธนาคารไปโปรยทั่วเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณควรทำอยู่แล้วนี่แน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่ามีคนรู้เลขบัญชีธนาคารเนี่ยโอเค มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะครับ และ wallet address นี้ก็จะใช้สำหรับการรับเงินนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะถอนเงินออกมาจาก Binance หรือว่าถอนเงินจาก Bitkub เนี่ยก็สามารถกดถอนออกมาที่ wallet address ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า Ethereum Mainnet ใช่ไหมครับ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย MetaMask นั้นมีหลาย chain ได้นะครับ และทุกๆ chain ที่คุณติดตั้งบน MetaMask จะใช้ wallet address เดียวกันนะครับ เริ่มจากเรื่องแรกเลยวิธีการติดตั้ง chain อื่นๆ บน Wallet MetaMask นะครับ คุณสามารถทำได้ 2 วิธี ซึ่งวิธีแรกก็คือวิธีที่โบชอบที่สุดนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Account Twitter ของเจ้า Sushi Swap นะครับ กดที่ sushi.com นะครับ พอกดเนี่ยคุณสามารถกดที่คำว่า Enter App นะครับ แล้วพอเพื่อนๆกดที่คำว่า Enter App เสร็จเนี่ย มันจะมีคำว่า Connect to a Wallet นะครับ เพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดเชื่อมต่อ MetaMask นะครับ แล้วเขาก็จะถามว่าเราอยากจะเชื่อมต่อ Wallet ไหนใน MetaMask ของเรา โบจะเลือกเป็น Wallet แรกแล้วกันนะครับ กด next แล้วกด connect ครับ เรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นเนี่ยโบก็สามารถกดเลือก chain ได้เลยครับ ซึ่งบน Sushi Swap เนี่ยมี chain หลักๆ ใหญ่ ๆ อยู่เกือบทุกตัว เพราะฉะนั้นโบก็มองว่ามันก็เพียงพอแล้วแหละ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้อีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Chain List นะครับ สามารถใช้ Sushi Swap แล้วก็ติดตั้ง Chain Polygon Matic ได้โดยคลิกแค่นี้นะฮะ แล้วก็กด approve แค่นั้นเองนะครับ แล้วกด switch network เลย เท่านี้เองครับ เพื่อนๆเห็นไหมว่าตรงนี้จะมี Chain Matic ติดตั้งให้เราทันทีเลยนะครับ และ Chain ที่เพื่อนๆควรจะติดตั้งก็จะมี Chain Polygon Matic Binance Smart Chain AVAX Chain Celo Chain Moonriver Chain Fantom และ Chain Harmony นะครับ โดยรวมๆแล้วจริงๆ โบก็จะใช้ประมาณนั้นเนาะ แต่เราไม่จำเป็นต้องติดตั้งทุก chain ก็ได้ เราค่อยมาติดทีหลังก็ได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวโบจะลองกดติดตั้งเจ้า Binance Smart Chain ให้ดูเนาะปึ๊บกด approve กด switch network เลย นี่ก็คือวิธีการติดตั้งแบบ auto นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆ คนไหนอยากจะติดตั้งแบบ manual เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เลยสามารถเห็นตรงนี้ได้เลยนะฮะ กดตรงปุ่ม MetaMask ปุ๊บ กดตรงนี้นะฮะ แล้วกด add network นะครับ นี่ครับเขาจะขอรหัสพวกนี้กับคุณนะครับ ซึ่งรหัสพวกนี้เนี่ยเพื่อนๆ ก็จำเป็นที่จะต้องไป research เอง ซึ่งมือใหม่เนี่ยโบก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะสมัยนี้เนี่ยมันมีตัวเลือกที่ช่วยอำนวยความสะดวกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เช่นเดี๋ยวโบกดตัวนี้ให้ดูนะ Avalanche พอกดปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านี่ไงข้อมูล Network Avalanche นะครับ Network URL จะเป็นตัวนี้ Chain ID เป็น 43114 นะครับ อ่ะสิ่งที่เราต้องทำก็คือนำมันมาใส่ตรงนี้นะครับ Network URL Chain ID Currency Symbol ก็เขียนเป็น AVAX Block Explorer URL ก็เป็นคล้ายๆกับเว็บที่เอาไว้สแกนข้อมูล transaction blockchain นั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าใส่ไว้ก็ดีนะครับ มันจะได้โผล่เหรียญขึ้นมาให้เราเห็นแบบไม่เอ๋อนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบก็เลยมองว่าเฮ้ยเราติดตั้งแบบนี้เหอะง่ายกว่าเยอะเลย มากดติดตั้ง AVAX เข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเราอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเนี่ยเราสามารถกดตรง view all detail แล้วก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็ไปลองกรอก manual เองก็ได้นะครับ โอเค approve switch network เลย จบเรียบร้อยครับ ตอนนี้เนี่ย wallet ของคุณเนี่ยก็จะมี chain หลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณเนี่ยโอนเงินเข้ามาใน chain นั้น ๆ แล้ว แล้วคุณเผลอไปกดตัว X ลบหรือว่าตัวไหนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับเนี่ยเดี๋ยวโบจะยกตัวอย่างให้ สมมติว่าโบเผลอไปกดลบตัว X Binance Smart Chain เนี่ย delete เนี่ยมันคือการ delete network ออกไปจาก wallet เราเฉย ๆ นะครับ ถ้าหากว่าคุณเอา network มาติดตั้งใน wallet ใหม่เนี่ยเงินมันก็ยังอยู่ตรงนั้นครับ มันไม่ได้หายไปไหนเนาะแค่ไม่รกหูรกตาแค่นั้นเอง และนี่คือวิธีการติดตั้ง Network บน Wallet MetaMask นะครับ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ Chain แต่ละ Chain นั้นจะใช้เหรียญในการทำธุรกรรมที่ไม่เหมือนกันนะครับ Chain Ethereum ก็ใช้เหรียญ Ethereum ในการทำธุรกรรม Chain Matic ก็ใช้เหรียญ Matic ในการทำธุรกรรมนะครับ หากคุณไม่มีเหรียญพวกนี้คุณจะไม่สามารถทำธุรกรรมใด ๆ ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีเงิน 10 ล้าน 20 ล้านอยู่ใน Wallet ถ้าคุณไม่มีเหรียญแม่ chain นี้สัก 10 บาท 20 บาท คุณก็จะไม่สามารถเทขายเหรียญนั้นเป็นเหรียญอื่นได้นั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็คืออีกหนึ่งอย่างที่เพื่อนๆควรระมัดระวังเอาไว้นะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่โบอยากจะบอกก็คือวิธีการ import เหรียญนั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวโบจะสอนในคลิปต่อไป เพราะโบเชื่อว่าคงจะมีมือใหม่หลายๆคนเนี่ยคงจะมองหาคลิปแนวนั้นอยู่ ถ้าหากว่าสอนรวมในคลิปนี้เดี๋ยวจะงงนะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้โบขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ